เมื่อสาวสวยสุดแซ่บต้องช่วยปลดล็อก skill เปิดโลกพ่อหนุ่มน้อย virgin ให้กลายเป็นผู้ชายเต็มตัว สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง No Hard Feeling หนังเปิดตัวที่แกรี่กำลังจะยกรถของนางเอกไป เนื่องจากเธอค้างชำระหนี้อันเกิดจากภาษีบ้านที่เป็นมรดก ด้วยความที่แกรี่เคยเป็นแฟนเก่าและยังชอบเธออยู่นางเอกจึงขอให้เขาช่วยโกหกว่ามาแล้วไม่เจอรถ โดยหว่านเสน่ห์บอกว่ายังรักเขาอยู่ ซึ่งก็เกือบได้ผลนะครับ จนกระทั่งแกรี่หันไปเห็นชายหนุ่มด้านหลัง เธอก็รีบแก้ตัวว่า อ๋อ นี่ญาติสนิทฉันเองแหละ ปัญหาคือชายคนนั้นเดินเข้ามาบีบขนมจีบซาลาเปา ความก็เลยแตก กลายเป็นปัญหาใหญ่ เพราะนางเอกมีรายได้หลักจากการขับ Uber ถ้าปราศจากรถ เธอจะไม่มีทางหาเงินมาจ่ายภาษีได้ แล้วแกรี่ก็เอารถไป ขณะที่เธอกำลังเดินทางไปทำงานหารายได้เสริม ก็เห็นรถของแกรี่จอดอยู่หน้าร้านกาแฟ นางเอกจึงฉวยโอกาสนี้พยายามจะเอารถคืน แต่เธอไม่รู้ว่าใต้ท้องรถยังคงถูกผูกติดอยู่ พอแกรี่เห็นก็ยกรถขึ้นทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นางเอกโดนภาคทัณฑ์เกือบจะถูกยึดใบขับขี่ หลังจากนั้นเธอก็ไปทำงานที่บาร์แถมพานหัวเสียใส่ลูกค้า จนผู้จัดการต้องเข้ามารับหน้าแทน นางเอกเล่าปัญหาทั้งหมดให้ซาร่าและสามีของเธอฟังว่า เธอจำเป็นต้องใช้รถในการหาเงิน ตอนนั้นเองซาร่าก็พบประกาศรับสมัครงานสุดประหลาด หาสาวอายุ 20 กว่าไปออกเดทกับหนุ่มอายุ 19 ในช่วงฤดูร้อน โดยให้รถยนต์เป็นค่าตอบแทน นางเอกจึงบอกเพื่อนว่าจะทำงานนี้ ด้วยความที่ต้องการรักษาบ้านแม่เอาไว้ นางเอกเลยมาหาสองผัวเมียมหาเศรษฐี แลดและอลิสัน ที่เป็นห่วงลูกชายมาก เพราะเขามีปัญหาด้านการเข้าสังคม ไม่กินเหล้าไม่มีเพื่อน ไม่มีเรื่องผู้หญิง แม้ว่าจะมีทักษะด้านดนตรี เรียนเก่งสอบติดมหาวิทยาลัยพรินสตัน แต่พ่อแม่รู้ว่าเขายังไม่พร้อมใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวย จนสองผัวเมียรู้ว่านางเอกอายุ 32 ปี ซึ่งเธอก็แก้ปัญหานี้ด้วยการบอกว่าพวกคุณไม่ต้องการเด็กสาวหรอก แต่ต้องการผู้หญิงที่โตพอจะชักนำช่วยเหลือลูกคุณได้ ทั้งคู่จึงตัดสินใจเลือกเธอ โดยมีเงื่อนไขว่านางเอกต้องนอนกับเพอร์ซี่ และเขาต้องไม่รู้ข้อตกลงระหว่างเรา จากนั้นนางเอกก็ไปยังสถานสงเคราะห์สัตว์ที่เพอร์ซี่ทำงานอยู่ เธอแกล้งทำเป็นสนใจอยากจะรับสุนัขไปเลี้ยง แล้วขอให้เพอร์ซี่เป็นคนแนะนำ เขาจึงต้องสอบถามข้อมูลส่วนตัวของนางเอกว่าเธอเหมาะสมจะรับสุนัขไปเลี้ยงหรือเปล่า เพอร์ซี่บอกว่าเขาไม่ได้สอดรู้นะ แต่นางเอกกลับบอกอยากให้สอดสอดเข้ามาลึกๆเลยทำเอาพ่อหนุ่มน้อยไปไม่เป็น นึกขึ้นได้ว่าถึงเวลาเลิกงาน ซึ่งนางเอกก็อาสาจะขับรถไปส่งเขาที่บ้าน โดยยกรถจักรยานของเพอร์ซี่ขึ้นรถตู้ของซาร่าที่ยืมมา ระหว่างทางนางเอกก็ล้อเล่นว่าตอนนี้เขาโดนลักพาตัวแล้ว แต่เพอร์ซี่ดันเชื่อจริง เตรียมส่งข้อความขอความช่วยเหลือ ดีว่าเธอแย่งโทรศัพท์ไปก่อน เมื่อมาถึงบ้านเพอร์ซี่ก็ฉีดสเปรย์พริกไทยใส่หน้านางเอก เพราะคิดว่าเธอเป็นคนร้าย จนนางเอกต้องอธิบายว่าไม่ใช่เลย ที่เธอทำไปทั้งหมด เนื่องจากเขาเป็นผู้ชายที่ฮอตมีเสน่ห์ หนุ่มน้อยจึงเอาน้ำมาช่วยล้างตาให้ และนัดเดทกันอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น เย็นวันนั้นเพอร์ซี่มาที่บาร์ใส่สูทมาอย่างหล่อ แต่ดันนุ่งกางเกงขาสั้นมาซะอย่างนั้น พอมาถึงหนุ่มน้อยก็สั่งน้ำอัดลมเลยครับ แต่นางเอกโน้มน้าวให้เขาดื่มค็อกเทลแทน เพราะเขาควรหัดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ทว่าแฟนเก่าของนางเอกก็เข้ามาขัดจังหวะ อวดว่าตนเองได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ดีกว่าเธอ พร้อมกับเตือนเพอร์ซี่ให้ระวังยายนี่เอาไว้ แล้วทั้งคู่ก็มาอย่างชายหาด ซึ่งนางเอกก็แกล้งเมาเล็กน้อย ชวนหนุ่มน้อยแก้ผ้าเล่นน้ำกัน ตอนแรกเขาก็อ้างนู่นนี่นั่น บอกชายหาดปิดแล้วมันอันตรายนะ นางเอกเลยถามว่าเธอขี้เหร่เหรอ เพอร์ซี่ก็ตอบว่าไม่เลย คุณสวยจะตาย งั้นบอกหน่อยสิว่าสวยตรงไหน ก่อนจะแก้ผ้าลงน้ำไป มาถึงขั้นนี้แล้วเป็นไงเป็นกันวะ แต่เมื่อหนุ่มน้อยตามลงมา ก็ดันมีพวกกลุ่มวัยรุ่นตัวแสบตั้งใจแกล้งขโมยเสื้อผ้า นางเอกที่แสบกว่าจึงเดินขึ้นจากน้ำแบบโล่งโจ้งเพื่อสั่งสอนพวกวัยรุ่นตัวแสบจนหนีไปหมด พอกลับลงมาเพอร์ซี่ก็รู้สึกหวาดกลัวนางเอก เพราะเธอดูแปลกๆ เหมือนพยายามจะกินเขา ในที่สุดนางเอกก็หมดความอดทนกับความไม่รู้ภาษาของหนุ่มน้อย ขณะที่เธอกำลังจะขับรถจากไป เพอร์ซี่ก็ตามมาเอาเสื้อผ้าและโทรศัพท์ แต่นางเอกบอกว่าไม่มีมือถืออยู่บนรถ ซึ่งเขาก็ไม่เชื่อ กระโดดขึ้นฝากระโปรงรถ เธอเลยขับออกถนนไปแบบนั้นเลย จนกระทั่งสวนกับรถของตำรวจ ด้วยความกลัวว่าจะถูกยึดใบอนุญาตขับขี่ นางเอกจึงเหยียบมิดข้ามรางรถไฟ ทำเอาเพอร์ซี่ถึงกับช็อกเลยครับ แต่เขาก็รู้สึกสนุกตื่นเต้นดี จนได้มาที่บ้านของนางเอก แน่นอนครับว่าเธอต้องการจะรีบเผด็จศึกเขาโดยเร็ว ปัญหาคือเพอร์ซี่ตื่นเต้นวิตกกังวลจัดจนผื่นขึ้นเต็มตัว นางเอกจึงหายามาทาให้ เพอร์ซี่เล่าว่าหลังจากที่เพื่อนๆเกรด9รู้ว่าเขายังนอนกับพ่อแม่อยู่ ทุกคนก็ล้อกันใหญ่ จนเขาไม่อยากออกจากห้อง และมีแต่เพื่อนในโลกออนไลน์ พร้อมกับขอโทษนางเอกที่เขาไม่สามารถมีอะไรด้วย ซึ่งเธอก็เข้าใจบอกไว้คราวหน้าก็ได้ หลังจากนั้นเพอร์ซี่และนางเอกก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ทำกิจกรรมร่วมกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ต่อมานางเอกได้เปิดใจเล่าเรื่องส่วนตัวให้เพอร์ซี่ฟังว่า พ่อทิ้งเธอและแม่ไปอยู่กับผู้หญิงอื่น และให้ทนายมาเคลียร์ ยกบ้านกับเงินก้อนหนึ่งให้แม่ โดยไม่เคยกลับมาพบเธอสักครั้ง พอเขาได้ฟังก็อินจนขอจูบเธอ วันหนึ่งได้มีเพื่อนสมัยเรียนมาหานางเอกที่บ้าน เขาอาสาจะช่วยขายบ้านให้ ก่อนที่จะโดนศาลสั่งยึดทรัพย์ แต่นางเอกก็ปฏิเสธไล่เขากลับทันที เย็นวันนั้นเพอร์ซี่รับนางเอกไปเดทด้วยรถลีมูซีน สำหรับท่านที่เป็นคอหนัง ผมแนะนำ Netflix ราคาถูกเพียง 139 บาทต่อเดือน จาก 419 บาท สามารถรับชมได้ทุกเมื่อ โดยประวัติการดูไม่มีหาย รองรับทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ยกเลิกได้ทุกเมื่อ พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกสิ้นเดือน สมัครง่าย โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ระหว่างดินเนอร์ในร้านอาหารสุดหรู นางเอกพยายามโน้มน้าว ขอให้เขาเล่นเปียโนให้ฟัง แน่นอนครับว่าในช่วงแรกเขารู้สึกตื่นเต้นมาก แต่หลังจากเล่นไปสักพักด้วยพรสวรรค์ เขาก็สามารถดึงดูดความสนใจ และได้รับเสียงตบมือจากผู้คน พอเพอร์ซี่กลับมาที่โต๊ะ นาตาลีเพื่อนสมัยเรียนของเขาก็เข้ามาทักทาย พร้อมกับชวนเขาไปร่วมงานปาร์ตี้คืนนี้ ที่มีแต่นักศึกษามหาวิทยาลัยพรินสตัน แต่ถูกนางเอกพูดตัดบทจนต้องยอมถอย แล้วเพอร์ซี่ก็บอกว่าเขาอยากหัดขับรถ เพราะกังวลว่าหลังเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เราทั้งคู่จะไม่ได้เจอกัน พอนางเอกได้ฟังก็พูดไม่ออก บ่นว่าเธอไม่อยากมีความสัมพันธ์ระยะไกล หนุ่มน้อยก็งงถามว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ นางเอกก็ตอบแค่สนุกกันเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ทำให้เพอร์ซี่รู้สึกผิดหวังออกจากร้านทันที ซึ่งนางเอกก็รีบตามมาด้วยความเป็นห่วง เพอร์ซี่ตรงมาอย่างงานปาร์ตี้ของเหล่านักศึกษามหาวิทยาลัย พอเธอตามเข้ามาเห็นว่าเขาอยู่กับนาตาลี ก็ตกใจนึกว่าทั้งคู่มีอะไรกัน แต่ความจริงเขากำลังแย่เพราะกินยาแก้แพ้พร้อมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นางเอกจึงต้องบังคับให้เขาอาเจียนออกมา พอพ่อนาตาลีมาเห็นนางเอกก็ไม่พอใจไล่เธอออกจากบ้าน เพอร์ซี่จึงคิดจะช่วย แต่ก็ดันชกพลาดไปโดนนางเอกแทน แล้วทั้งคู่ก็ออกมาจากงาน ระหว่างที่อยู่บนรถ เพอร์ซี่ก็บอกว่าเขาพร้อมจะมีความสัมพันธ์กับเธอแล้ว นี่มึงคิดจะยิงยาวทั้งคืนเลยใช่ไหมเนี่ย แต่พอเพอร์ซี่บอกรักเธอ นางเอกก็ไม่สามารถทำได้ บอกว่าเขาน่าจะเมา เอาไว้คราวหน้าดีกว่า ทางด้านของพ่อแม่ก็เห็นได้ชัดว่าลูกมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นเปลี่ยนไปจากเดิม ปัญหาใหญ่คือเขาตัดสินใจจะไม่เรียนที่มหาวิทยาลัยพรินสตัน เพราะไม่อยากอยู่ห่างจากนางเอก ถึงขั้นไม่เชื่อฟังพ่อแม่ และจึงต้องรีบโทรไปหานางเอก บอกว่าพร้อมจะเซ็นยกรถให้ทันที เพียงแค่เธอช่วยพูดให้เขาเรียนต่อที่พรินสตัน ซึ่งเพอร์ซี่ก็ดันได้ยินเรื่องทั้งหมดผ่านรถเทสลาที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ทำให้เขา sad จัด แล้วเพอร์ซี่ก็ชวนนางเอกมากินข้าวที่บ้านด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนปกติ จนทุกคนเริ่มคิดว่าหนุ่มน้อยน่าจะรู้ความจริงแล้ว จากนั้นเพอร์ซี่ก็รับสายโทรศัพท์ เขานัดกับเพื่อนเพื่อจะช่วยกันทำลายรถที่พ่อยกให้กับนางเอก พอเพอร์ซี่กลับเข้ามา เขาก็เข้าห้องทันที นางเอกเลยตามเข้ามาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้เธอพูดความจริง แต่นางเอกยังคงเลือกจะปิดบัง เพอร์ซี่จึงบอกว่าเขาอยากมีอะไรกับเธอ แต่ก็ดันทำไม่เป็น เพอร์ซี่บอกว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ ระหว่างเรามีอะไรที่เป็นเรื่องจริงบ้าง แม้นางเอกจะขอโทษและอธิบายว่าเธอจำเป็นต้องทำเพื่อรักษาบ้านของแม่เอาไว้ แต่หนุ่มน้อยก็ไม่ฟัง แล้วเพอร์ซี่ก็เรียกพ่อแม่มาอบรม บอกว่าเขาโตแล้ว หลังจากนี้ต้องปล่อยให้เขาลองผิดลองถูกด้วยตนเอง เข้าใจป่ะ หลังจากนั้นแกรี่ก็เอารถที่เสียหายมาให้นางเอก ด้วยความที่มันยังขับได้อยู่ เธอจึงนำมันไปขับรับส่งลูกค้า จนเก็บเงินได้ครบจำนวนทำให้นางเอกสามารถรักษาบ้านเอาไว้ได้ ขณะที่เธอกำลังฉลองความสำเร็จกับเพื่อน ซาร่าก็บอกว่าเธอจำเป็นต้องย้ายไปฟลอริดา เพราะซาร่าไม่มีเงินมากพอจะซื้อบ้านที่นี่ แล้วซาร่าก็พูดจี้ใจถามนางเอกว่ามีความสุขจริงๆหรอที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งเธอก็ตอบว่ามีความสุขดี ก่อนจะลากผู้ชายคนหนึ่งในบาร์กลับบ้านไปเพื่อมีความสัมพันธ์แบบ one night stand แต่พอถึงเวลานางเอกก็ทำไม่ได้เพราะคิดถึงเพอร์ซี่ จึงไล่ผู้ชายคนนั้นกลับไป เธอพยายามติดต่อหาเขา แต่เขาก็ไม่ยอมรับสาย จนนางเอกต้องมาหาที่บ้านทำให้ได้รู้ว่าเขากำลังอยู่กับกลุ่มเพื่อนมหาวิทยาลัย เธอจึงรีบมาหาเขา แน่นอนครับว่าเพอร์ซี่ไม่อยากคุยด้วย เขาเดินหนีไปขึ้นรถเพื่อหนีนางเอก นางเอกจึงกระโดดขึ้นฝากระโปรงรถ ซึ่งเพอร์ซี่ก็ขับออกไปเหมือนที่นางเอกเคยทำ ด้วยความที่มองไม่เห็นทาง เขาจึงขับรถตกทะเล หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจคืนดีกัน แล้วนางเอกก็ตัดสินใจขายบ้านแม่ให้แก่ซาร่าในราคาพิเศษ สุดท้ายหนังก็จบลงที่เพอร์ซี่ต้องไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย โดยมีนางเอกเป็นคนขับรถไปให้ โดยส่วนตัวเมื่อดูจบแอดก็อดคิดถึงประสบการณ์ครั้งแรกของตนเองไม่ได้เลยครับ แบบว่าหวาดเสียวตื่นเต้นแบบสุดๆ หมายถึงหัดขับรถนะครับ แน่คิดอะไรกันอยู่ อันที่จริงตอนแรกผมคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะสร้างออกแนวทะลึ่งปนฮาได้มากกว่านี้ เพราะผมก็ชอบหนังประเภทนี้ซะด้วย นี่มึงหมายถึงหนังแนวฮาหรือแนวทะลึ่งวะ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ